สวัสดีครับ ผมนายสายัณห์ สายเจียงนะฮะ ผู้บริหารพรรคไทยก้าวหน้า วันนี้ผมมีภารกิจที่จะต้องเดินทางไปจังหวัดนครพนม ผมเดินทางออกจากจังหวัดมุกดาหาร วิ่งเลียบแม่น้ำโขง ก็คิดว่าประมาณบ่ายสามโมงก็คงจะถึงนะครับ เอ่อนี่ฮะ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำโขงไปฝั่งลาวนะครับ ก็อาจจะไม่ชัดเจนหน่อย ครับ ก็ให้เห็นนะให้ดูว่า เอ่อเมืองพี่เมืองน้องนะฮะในการพัฒนาประเทศ สามารถไปสู่มาหาสู่กัน ได้แม้แต่ทางบกนะครับซึ่งสมัยก่อนก็ ใช้ทางน้ำนะฮะโดยการใช้เรือข้ามฟากไป ทุกวันนี้หลังจากที่เราเชื่อมสัมพันธไมตรี สร้างสะพานไทยลาวขึ้นมาก็ทำให้การขนส่งสะดวกยิ่งขึ้น แล้วเมื่อวานผมได้ เข้าไปในจุด แดนระหว่างไทยลาวนะฮะ มีรถ รถที่รอเอาสินค้าส่งเข้าไปในประเทศลาว โอ้โหมากมายทีเดียวนะฮะเมื่อวานนี้ไม่ได้เก็บภาพไว้ เพราะว่าผมไป ธุระที่ บ้านโคกสะอาดนะฮะนี่ฮะสะพานไทยลาว สวยงามมากครับ นี่ฮะ ก็เป็นเป็นแอเรียที่ค้าขายนะครับ เพราะว่าจะมีประชาชน มาเยี่ยมมาเยียนมาดู สิ่งที่คิดว่า สวยงามสมัยนี้ เดินทางออกจากตัวเมืองมุกดาหารสายไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ปกติก็ว่าจะเดินทางแต่เช้าก็ติดงานนิดหนึ่งผมก็เลยต้อง เก็บงานให้เรียบร้อย นี่ฮะเป็นทางเลียบแม่น้ำโขงนะครับที่เราจะ ไปสู่อำเภอธาตุพนม การเดินทางสะดวกสบายมากครับ ฮะก็ ถ้าท่านดูในในคลิปนะฮะท่านก็จะเห็น หมู่บ้านนะครับแล้วก็บางครั้งก็ถ้าหากมันเป็น ส่วนโค้งของถนนเราก็จะเห็น ฝั่งลาวฝั่งนู้นนะฮะ ครับ การพัฒนาบ้านเราไม่ธรรมดานะครับท่าน ท่านไปไหนท่านสามารถที่จะ ท่านง่วงนอนสามารถจะดื่มกาแฟได้ในระยะแค่ร้อยสองร้อยเมตร ท่านก็เห็นมีร้านกาแฟแล้ว ครับนี่คือความภาคภูมิใจของเรา ประชาชนคนไทยนะฮะ ก็ขอเรียนเชิญ ชาวทั่วโลกนะฮะ จะเป็นทุกเชื้อชาติศาสนา ถ้าท่านมาด้วยความบริสุทธิ์ใจประเทศไทยยินดีต้อนรับท่าน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ